ในวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คณะเวชศาสตร์เขตร้อนมหาวิทยาลัยมหิดล จัดพิธีถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติ และถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบสาม พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีรองศาสตราจารย์นายแพทย์วีรพงษ์ภูมิรัตนประพิน คณบดีคณะเวชศาสตร์เขตร้อนเป็นประธานในพิธี ลงนามถวายพระพรชัยมงคล ถวายพานพุ่มและเปิดกรวยกระทงดอกไม้ถวายราชสักการะ จากนั้นถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติ และถวายพระพรชัยมงคล พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากร คณะเวชศาสตร์เขตร้อน และบุคคลทั่วไป ณ ชั้นหนึ่ง อาคารเฉลิมพระเกียรติ คณะเวชศาสตร์เขตร้อน มหาวิทยาลัยมหิดล